เสร็จเรียบร้อยนะครับกับเมนูฮือก้วยปลานะครับเห็นไหมครับบอกแล้ววัตถุดิบไม่เยอะขั้นตอนก็ทำไม่ยากนะครับสวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Marvel-X Channel วันนี้นะครับฟุกจะพามาทำเมนูฮือก้วยปลานะครับบอกเลยว่าเมนูนี้ทำง่ายมากๆจะเอาไว้ทานเล่นก็ได้หรือว่าใครทำร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่นะฮะบอกเลยเอาสูตรนี้ไปทำตามได้เลยนะครับว่าแต่มีวัตถุดิบอะไรบ้างขั้นตอนเป็นยังไงตามมาดูได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้เราปั่นเนื้อปลากันก่อนนะครับ ในวันนี้นะครับฟุกจะใช้เป็นเนื้อปลาแผ่นกระเสียดนะครับหรือปลาดอลลี่ อันนี้ฟุกแช่แข็งไว้แล้วนะครับแล้วก็นำมาหั่นชิ้น ปั่นทีละอย่างก่อนก็ได้นะครับ ต่อมานะครับฟุกก็จะใช้เป็นเนื้อปลากายนะครับอันนี้ก็เป็นเนื้อปลากายขูดนะครับเป็นแบบแช่แข็งมาแล้วนะครับนำมาหั่นชิ้นเหมือนกัน เลยต่อมานะครับเดี๋ยวเราจะใส่ไข่ไก่นะครับไปประมาณสามฟองนะครับ แล้วก็ปรุงรสด้วยผงปรุงรสครับ พริกไทยป่นแล้วก็เกลือนะครับ ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทรายนะครับ ปิดฝาแล้วปั่นต่อได้เลยครับประมาณสองนาที ก็จะได้เนื้อประมาณนี้นะครับเนียนๆแบบนี้เลยจากนั้นนะครับเดี๋ยวเราเทใส่ชามผสมได้เลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่อาตัว หอมซอยนะครับต้นหอมซอยลงไปด้วยจะได้เพิ่มความน่าทานมากยิ่งขึ้นครับ ขั้นตอนต่อมานะครับเดี๋ยวเราใส่ต้นหอมซอยลงไปผสมได้เลยนะครับใครจะไม่ใส่ก็ได้นะครับเอาที่ตัวเองชอบได้เลยนะครับ เมื่อเราผสมเข้ากันดีแล้วนะครับเดี๋ยวเรานำไปแช่ตู้พักไว้นะครับอย่างน้อยประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับให้ตัวเนื้อของเราเนี่ยมันเซ็ตตัวนะครับ เมื่อเราแช่เนื้อปลานะครับได้ครบหนึ่งชั่วโมงแล้วจากนั้นให้เราตักเนื้อปลาใส่แผ่นฟอยล์แล้วก็ม้วนเป็นแท่งกลมๆนะครับ จากนั้นนะครับก็บิดหัวแล้วก็ท้ายด้วยเลยนะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวเราจะนำตัวฮือก้วยของเรานะครับไปต้มได้เลยนะครับอันนี้ฟุกจะใช้เป็นน้ำต้มนะครับแต่ว่าไม่ได้เอาเดือดมากนะครับเดี๋ยวเราจะต้มประมาณยี่สิบนาทีนะครับเพื่อให้ฮือก้วยข้างในสุกนะครับแล้วเดี๋ยวเรานำไปทอดต่อ เสร็จเรียบร้อยนะครับกับเมนูฮือก้วยปลานะครับเห็นไหมครับบอกแล้ววัตถุดิบไม่เยอะขั้นตอนก็ทำไม่ยากนะครับใครที่อยากทำไว้ทานเองนะครับหรือว่าทำไว้ขายกับเมนูก๋วยเตี๋ยวนะคะสามารถใช้สูตรนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวยังไงแล้ววันนี้ฟุกขอตัวไปอร่อยกับฮือก้วยปลาก่อนนะครับสำหรับสัปดาห์หน้านะครับจะเป็นเมนูอะไรฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย